ครับสวัสดีครับผมอาคมสุพังเผ่าครับ เป็นนายกสมาคมศิษย์เก่ามงฟอร์ตวิทยาลัยครับก็ผมก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง อสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็อยู่ในคณะกรรมการภาคเอกชนนะทางสภาอุตสาหกรรม และก็ทางสมาคมส่งเสริม SME ไทยนะครับวันนี้ผมก็มาร่วมกับคณะนะฮะการประชุมสัญจรของทางสมาพันธ์สมาคม คณะศิษย์เก่าเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็มี 14 สถาบันด้วยกันนะครับ ซึ่งในการมาประชุมสัญจรครั้งนี้นะฮะเราก็ได้ประสบการณ์นะฮะในเรื่องของ การพบปะพี่ๆนะฮะในสถาบันต่างๆนะครับ โดยที่ในกลุ่มของเครือเซนต์คาเบรียลนะฮะซึ่งจะได้มีความรู้จักนะฮะในเรื่องของ network นะฮะเรื่องของเครือข่ายในของคณะในเครือเซนต์คาเบรียลนี่ฮะ ซึ่งในการมาประชุมสัญจรเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆฮะอย่างเช่นก็จะมีการแข่งกีฬาของในเครือ CGA บ้างฮะซึ่งในทางในสถาบันต่างๆอย่างผม ศิษย์เก่ามงฟอร์ตอย่างเงี้ยฮะก็จะเป็นมาจากเชียงใหม่นะฮะมีจากอัสสัมชัญลำปางนะฮะจากระยองจากทางศรีราชาหรือว่าทาง ต่างๆนะในส่วนของกรุงเทพเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะรู้จักแต่ใน สถาบันของตัวเองนะฮะแต่ว่ามาครั้งนี้นะเราก็สามารถที่จะรู้จักพี่ๆนะในเครือข่ายที่ ใหญ่ กว้างไกลนะฮะทั่วประเทศนะฮะซึ่งครั้งนี้ก็เป็นอีกทริปหนึ่งนะฮะที่จะมาประชุมสัญจรที่จังหวัดระยองนะ
ครับ
ซึ่งในครั้งหน้าเนี่ยฮะก็จะเป็นการประชุมสัญจรของที่อัสสัมชัญ ของสมุทรปราการนะฮะซึ่งเขาก็ได้เชื้อเชิญไปนะถ้าอย่างของทางจังหวัดเชียงใหม่ก็จะเป็นของทางมงฟอร์ตนี่ก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวนะฮะซึ่งทางคณะก็ได้เข้าไปร่วม
โอ้
ประชุมสัญจรในส่วนของทางภาคเหนือจะมีอากาศเย็นแล้วก็ได้ท่องเที่ยวด้วยแล้วก็ได้ประชุมร่วมกันด้วยนะครับซึ่งในการมาประชุมครั้งนี้นะฮะก็จะมี จะได้พบกับทางภราดาบราเดอร์หรือว่าเป็นท่านผู้อำนวยการในแต่ละ สถาบันด้วยกันฮะรวมไปถึงทาง เด็กๆที่กำลังเรียนศึกษาอยู่นะซึ่งเขาจะได้รู้ถึงศักยภาพนะฮะในการของในคณะของเครือเซนต์คาเบรียลที่ได้มาร่วมชุมนุมในแต่ละแห่งนะฮะซึ่งเขาก็ได้มีการทำกิจกรรมร่วมกันฮะมีการแสดงในเรื่องของบางครั้งก็เล่นดนตรีหรือว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆนะที่เข้ามาร่วมกับทางพวกพี่ๆศิษย์เก่าในเครือของสถาบัน เครือ CGA นี้นะครับผม
ทีนี้จะมีอะไรฝากถึงน้องๆเยาวชน รุ่นน้องต่อไปไหมฮะว่ารุ่นพี่ได้ทำอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ดีน้องๆจะ มีความคิดเห็นยังไงฮะ
ครับสำหรับน้องๆทางเยาวชนหรือว่าทางนักเรียนที่ยังเรียนอยู่นะฮะใน ช่วงของมัธยมต้นมัธยมปลายนะฮะก็จะได้เห็นทางพี่ๆศิษย์เก่านะฮะซึ่งจะมีความรักความสามัคคีนะฮะที่จะรู้จักร่วมกันนะฮะแล้วก็เมื่อจบไปแล้วเนี่ยก็ยัง มาทำกิจกรรมหรือว่าทำงานให้กับทางสมาคมศิษย์เก่าในแต่ละแห่งแต่ละสถาบัน ซึ่งก็จะได้มีเครือข่ายรู้จักกันทั่วประเทศนะฮะซึ่งสามารถที่จะ ช่วยเหลือหรือสนับสนุนหรือว่าจะให้ข้อมูลเรื่องกิจกรรมอะไรต่างๆ หรือว่าในการทำงานต่างๆนะฮะแล้วก็สามารถที่จะเป็นเครือข่ายที่จะ ได้เชื่อมได้ ทำงานในส่วนต่างๆในอนาคตได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านครับ